สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนมื้อนี้กะมาป่าไอ้ได้พี่น้องเอ้ยหาเฮาขึ้นมาหาก่อนนะเฮาลงไปแล้วเนาะเฮาลงไปกะ สามสี่ มื้อละเฮาก็ได้ขึ้นมาอีกพ่อแม่พี่น้องขึ้นมาฮอดเทื่อนี้กะค่ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่ำมืดละเพราะว่าเฮาออกมาจากบ้านน่ะมันจะเทงอะเนาะเทงกะบ่ายแล้วตอนนี้น่ะ ทีมงานเฮาก็กำลังหาเครื่องหาของลงแล้วก็หามาเข้าอยู่ของเฮากะ พักก็อยู่แคมป์น้ำคือเก่า นี่โซกี้เพิ่นก็มาเข้าแล้วแล้วนี่ เข้าห้องหางก็มาเนาะ ค่ำละ
โอ้โหบ้าเอ๋เหมือนกันนะ
กาโซกี้เพิ่นนั่นกำลังตัดตีนเห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดที่เราเอามันนำทางอะเนาะเห็ดนี่นะ หาเก็บมาตามนำทาง เห็ดที่เราไปหาเมื่อกี้นี่ มีมี
ในสองสามเดือน
ไปสองสามดอกเนาะ
ขอเฮาเห็นอยู่ เข้าใจ
นี่นะพี่น้องเห็ดแล้วก็มาโบกนี่ตอนนี้เรากำลังสิล้างกำลังสิไปล้างเห็ด ว่าสิแกงเห็ดกินได้มื้อนี้
เออท่านเดี๋ยวจะเข้าที่แก้วแล้ว
เฮอโซกี้เพิ่นล้างเห็ดก่อนตอนนี้
ยิ้มแล้วนะแข็ง
เห็ดเราก็ได้มีหลายพ่อแม่พี่น้อง ส่วนว่าข้าวเราก็นึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอาน้ำโละเอาเลยได้นึ่งไว้ซิมื้อนี้
ก็เอาแล้วน้ำสบาย
สาวๆก็อัน ตัดผักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัดผักไว้สิตำซื้อมี่ซื้อมี่มาแต่บ้านพุ่น ของกินเฮามากะได้คือสิได้ตำแล้วก็เอ็ดแกงเห็ดแน่ของกินแลงเฮามื้อนี้นะ
เห็นบ่ เห็นบ่เนี่ยเพิ่ม แล้วก็เตรียมเนี่ยเอามาทำนั่นแหละ
นี่นะตอนนี้กะเฮากะว่าสิพาเดียวไป
อันของลุงคมไม่ได้
อันเซอร์มองพี่น้องเอ้ย
อันนี้แหละของลุงคม
โอ้ย
ส่วนว่าซากี้กับสนิมกะสิได้เผาหม้อนึงเผาหม้อข้าว
นอนนอนในเต็นท์สบาย
ไปพอเห็น
ท่า
ของลุงคมกับอันนี้
ส่วนเฮาไก่นั่นน่ะไปหมดพ่อแม่พี่น้อง
ว่าแต่ของก้อนนี่ของคนไทยจะบอกเลยว่าโอ้โห
พี่น้องนี่ป่านี่
อะไรใกล้
อืมอยู่ในใกล้
โตนะลูก
ตัวโจ๊ะๆทั้งหมด
นิ่งรถนิ่งรถนิ่งแล้วก็เน้นลง
ไปไปเย็นด้วย
อันนี้
เอาไหม
ดู เน้นไว้ทีเลยยิง
แค่นี้เหรอ
ยิงทื่อแล้วก็เน้นไว้ก่อน เน้นไว้
ไปไปใจ
เอาห้าวไปพูดเลยใจ
มีทื่อครับ
ถือแล้วนะนี่เฮ็ด แม่รุดเลยใจพุดหนึ่ง
ชิเลอร์ป่านะ
ฮะ
จับประเย็นใดเนาะ
มีเห็นได้
รู้แล้ว
ก็
เมื่อกี้นี่บ่สอนเพิ่นอันเอาหน้ายิงปลาเย็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมีถือซ้ำ แบบหน้าเฮากะอีเจ็บเจอแน่ เจอเพ่ๆนี่ล่ะ
เปลี่ยนใจ
เนอะทิศมีตัวเวา
ได้แล้วพี่น้อง
ได้เฉยนั่นนะ
ปลาคอ ปลาคอข้าวต้มบ่ซะ
อืมเขาขอขึ้น
เอาสองลูกโล
เออเบิ่งนะ
นี่นะ
เอาอัดมองเลยเล่นตอนมันไป
ปลา
เย็นป่าถึงยิ่งทางนี้นะ
เอามองอัดไว้
ปลา
ยิ่งไปนั่นนะมันตังจี้
ปลาเพื่อนนะ ปลาก้าบอนะครับ
พอแล้วที
พี่เมย์ ก็บีเชิงเราใจ
มีเชิงเลยนะ
เลยเลย ฮาน
เด้
ถือหมอกนะ
ไปแล้วเอาไว้ไว้เอาไว้ไว้
ถือมอง
เออเอาเลย
เอาขึ้นไว้ไว้ใช่
ถือมองฮะ
ยิ่งอยู่นั่นมีถือเนาะ มีถือยิ่งข้างๆไง
เป็น เป็นคือว่าอลิโน
ที่ใช้มอง
ปลา
อยู่ซ้ำฝ่ามือไหม เป็นซ้ำล่ะ
อืม
นี่พี่น้องปลาเย็นตกใหญ่นึง เขาว่าสอนว่าใจเอาหน้ายิ่งเอาอะไรเด้อ
สองโต
เรียกโตค่ะ
สองโตแต่ตัวนึงมันเฮาทำนี่ ตัวนึงมันเฮา
กะเขาบ่สอนกับบ่ใจกะกำลังพาเดียวดึงมองเสื้อมองก็ได้พี่น้องเอ้ย
ดึงไปอีก ดึงไปอีก
น้องเฮามาฮอดบ่อนละ เสากี้กับอันเสานิมกะได้อันโลในโลพักแล้วกันข้าวกะนึ่งแล้วแล้วบ่นิม
แล้ว
ฮะข้าวก็นึ่งสุกแล้วพี่น้องเอ้ย
ต้มมี ต้มมีโล
ต่อไปกะเสากี้เพิ่นค้างหม้อต้มน้ำจะต้มมีโลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลกมี
โลมีต่ำ
ปลาได้ปลาเย็นตัวนึงแล้วก็ ปลาไหลเออปลาเย็นแล้วก็ปลาคอข้าวต้มแล้วก็ปลาก้า ตัวนี้ เป็นปลาใหญ่ปลาก้าของ เอามาปิ้งเนาะ ปิ้งกินกับตำนะปิ้งกับตำนี่เลย
ปิ้ง นี่พี่น้องปลาที่อันซุมเฮาไปอันไปยิงเอาหน้ายิงแล้วก็เอาผ้าพันนี่ได้พี่น้องเลยแล้วก็มีกระปูนำนี่ เอามาเซอร์ตำมี ผักเราได้เซอร์กระปูนี่นะแซ่บปะนะ กะมาอยู่เนาะนี่ ได้หลายเลยพี่น้องเลย โอ้กะว่าสิปิ้งเนาะนี่ นี่ค่อยก็สิได้อันโคปลาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโคปลาเยอะปิ้งส่วนว่าอันซาซาซากี้กะ อันสุเพิ่นหาแกงเฮ็ดแต่พี่น้องเอ้ย
คนนะคนต่อเริ่มสามคนแล้วก็ คนจากโกหกเราเป็นคนเป็น
ทางนี้ก็สาวสาวนิ่มเพิ่นสิตำแจ่วเสิร์ฟแกงเห็ดพี่น้องเอ้ย
ที่เราเจอ
นี่เห็ดเนาะกะ
เออดู
แกงเสิร์ฟกับมะโบก
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ชอบเฮ็ดคือมอง ว่าเนาะมันอยากจะไปได้ยังไงเนาะ
อะไรว่าไปเถอะอะไรที่ฟ้าเนาะไปฟันก็ให้อยู่ ค่ารถมันเท่าไร งงเลยพี่ ตอน ที่พวกเนี้ย
อ่ะเอฟปี
จัดไป
ขนาดเป็นเฮ็ดกัน ได้หลายเติบได้ปลากัน ตัวใหญ่ๆทั้งหมด คันยิงได้คือโตเนาะนุ้ยเนาะ เอาไปตั้นเอาเฮ็ดตัวใหญ่ๆ
ปลาไหลเนาะ เห็นปรากฏเนาะมันก็เรียกว่าปรากฏ
มาสุดก่อนมีปลากดปลาอีแต้มบ่ตัวใหญ่ๆทั้งหมด
ดูว่า มันอยู่ในหัว เริ่มยึดผมผมถ้าบรุก ว่าเดี๋ยวมันลงที่เต้นี่ มาดู
อ้าวตัวเนียงจะตาย
เป็นหนึ่งมันจะตามที่ทู่กันเลย
ตอนนั้น
แต่มันน่า
ก็คือเด็กน้ำตาลเลย
เนี่ยตักเดินตาลนะ
นี่
สีน้ำตาลนี่กัน
ลงใจเยอะถึงไม่ใช่
เพราะอะไรไม่น้ำตาล
หามึงด้วยบอลรถนะมึงนี่นะ
เนาะบุกอะไร
หามึงด้วย
นี่เลยเนี่ยหัวใจมัน
อืม
มันเล็กเลย
อืม เอาแปะมาเลยเดี๋ยวลืมนะ ที่ คือทางแล้ว
ถ้าคือแล้ววันนะ
นี่มาแปะมา
นี่นะมีกะโละเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโละเห็ดพร้อมแล้วก็โละมีพร้อมโละผัก ปนเดียวเลย สิตำนะบัดนี้กะ
อ่า
ทำสดมันกะ
เป็นเงินอะไร
เข้ม
มันเป็นที่
นัว
เราสั่ง
ปิ้งปลาเฮาก็ได้สี่ปิ้งพี่น้องเอ้ย
มันจะตัดมันคนนั้น
ปลาก้าแล้วก็ปลาเย่นนี่
กินเพิ่มได้
นี่ปลาเย่นก็โตบักใหญ่
ยามผักสวน
ปลาคอกั้งก็ปิ้งหนึงพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง
เอา
ห้าตัว
ข้าวแห้ง
อันนั้นก็ปลาซิวเนาะปลาซิวน้อย
นี่ เออกิน
ถึงไปเถอะ ฝางก็ได้ก่อน มันกล้ามันหน่าย อืมจะได้ตก
เป็นปีเลย
ตันตันตัน อืม มันบ่มีน้ำตาลเนาะ
แปลกๆนะ
แค่มาจ้า เดี๋ยว
สาวๆเพิ่นก็ตำหมี่เยอะแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
ปูเนี่ยเคยกิน ลองชิมกับปูนี้
แซ่บนะคะเก่านี่
กับปูขี้เล็ก
อ๋อพอไม่ได้กันเลย เยอะครับ
ชิมมึงไหม
หมดนะแล้วเลิกก็ได้นะเยอะละ
ส้ม โอ้โห
เจอแล้วก็หอมนะ
เอาวิทางนี้ชิมบ่
มาเบิ่งปิ้งปลาเราก็เคยสุกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะตอนนี้ปิ้งปลาเราก็สุกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ตัวขึ้นได้
สะดวกที่ชุดนำนี่นึง
อืมล้างมือสบาย
อืมสบายเหมือนน้ำเบอร์เฟอร์นี่ก็แต่ถ้าพลาดเนี่ย
อืมตัวนี้แบบ
ไข่เนี่ยจะไข่เต็มนะตัวนั้นนะ
จองนะ จอง
อันนี้หลอด อาหารบ้าน
ของกินเราก็พร้อมแล้วได้บัดนี้นะ
ทำนี้ใครนะ อันนี้ฉันมีนะบ่ตรง
ๆชมชมพัก
เอ๊ะอันนี้
ตอนนี้ของกินเราก็หมดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้
ตำหมี่นี่เก่งเลย
เหลือแต่หัวปลาเนี่ยเขาเล่น
ตอนนี้อันซุมเรากินข้าวเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย และอัน ทีมงานเราก็ หาบ่อนอยู่บ่อนนอน หากางเต็นท์เฮ็ดบ่อนอยู่บ่อนนอน
อ้าว แต่ขึ้นเลยตอนนี้เอาเขียนใหม่
นี่นะคือ
นี่นะตอนนี้ก็ค่อยก็ได้อันกางเต็นท์เฮ็ดบ่อนนอนเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ยอด
อันนั้นก็แม่นของเขาสุกี้แล้วก็เซานิม ค่อยก็สุสาในสินอนตัวนี้เนาะ บ่สอนเพิ่นนอนอยู่รถไถได้มื้อนี้ นอนรถไถผู้เดียว มันธรรมใจอันนี้ ก็หลังจากที่ค่อยกางเต็นท์เฮ็ดบ่อนอยู่บ่อนนอนแล้วนะพ่อแม่พี่น้องก็ได้พาเดียวไปหาอาบน้ำกับสาวๆตอนนี้ซุมเราก็อาบน้ำแล้วแล้วก็กำลังสิเตรียมตัวจะนอนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทีมงานของซุมเรานี่นอนพาเดียวนอนหมดแล้วได้ ก็สำหรับคลิปนี้ค่อยก็สิขอจบเพียงส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องก็คลิปหน้ามื้ออื่นเช้าเราก็สิได้พบพ้อเดียวใหม่อีกเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีเด้อ